ขนาดอาจารย์หมอยงภู่วรวรรณนักไวรัสวิทยาโรงพยาบาลจุฬา
ใช่ค่ะ
อาจารย์หมอยงภู่วรวรรณ เป็นหมอแท้ๆเป็นหมอแท้ๆยังเห็นปัญหาในเชิงของการจัดการบ้านเมืองตรงนี้เลย
มองเห็น ใช่แล้ว
แต่ว่าโดยสถานะของหมอยงจะมาเรียกร้องจะมาจิ้มไปที่จะชี้นิ้วไปที่รัฐบาลก็เห็นจะ
อย่าไม่ควรนิดนึง
ไม่เหมาะ ดังนั้น หมอยงก็กระทำอ้อมๆโดยการวิงวอนไปที่คนรวย
อืม
วิงวอนไปที่บรรดานายจ้างทั้งหลายด้วยข้อความดังต่อไปนี้ครับ
เออ ในภาวะแบบนี้ต้องคำนึงผู้ที่ว่างงานจะมีจำนวนมากผู้ที่มีอันจะกินหรือเจ้าของกิจการจะต้องลงมาช่วยให้ผู้ที่ว่างงานหรือไม่มีงานทำในสภาวะแบบนี้ให้อยู่ได้อย่างพอประมาณ การจะมีกองทุนของผู้มีฐานะมาช่วยก็จะทำให้ผู้ที่ไม่มีรายได้ขณะนี้สามารถอยู่ได้การป้องกันโรคก็จะได้ผลนายแพทย์ยงภู่วรวรรณนักไวรัสวิทยาโรงพยาบาลจุฬากล่าวไว้ 22 มีนาคม 63 21 มีนาคม 63ค่ะ
21ฮะ 21 มีนา21 มีนานะครับก็คือวันเดียวกันกับที่ประกาศปิดเมือง
ปิดกรุงและ 5 จังหวัด
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ถูกไหม ทีนี้ ให้ผมอ่านใจหมอยงนะ
ว่า
ด้านหนึ่งก็สะกิดถึงคนมีกระตังและบรรดานายจ้างทั้งหลาย
ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันสักนิดหนึ่งเมตตาลูกจ้างสักนิดหนึ่ง
อืม ใช่
การเมตตาลูกจ้างหมายความว่าการดูแลตัวเองทางอ้อม
ใช่ลดการแพร่ระบาด
เพราะเมตตาลูกจ้าง สกัดสะกดไม่ให้ลูกจ้างทะลักกลับบ้านต่างจังหวัด เท่ากับชะลอการแพร่เชื้อ
ใช่การแพร่ระบาด
การชะลอการแพร่เชื้อในภาพรวมทั้งประเทศในที่สุดมันก็ย้อนกลับมาดูแลครอบครัวของตัวคนรวยเอง
ใช่แล้วเป็นผลกับทุกๆคนของพลเมืองประเทศนี้ค่ะ
ถูกไหมฮะ ถูกไหม แต่ขณะเดียวกันผมก็อ่านใจหมอยงเนี่ยจะกระทงมาที่รัฐบาลตรงๆก็ไม่กล้าเอ่ยถึงรัฐบาล
อืมแต่ก็ชิ่งเล็กๆเนี่ยแหละ
แต่ว่า คนที่พูดจากหัวใจคนที่เคยยากจนมาก่อนอย่างเจ๊
อืม อืม
จงหมูทอด
ใช่
จำได้ใช่ไหมเจ๊จงหมูทอด
จำได้ค่ะพระรามสี่ค่ะ
เจ๊จงหมูทอด ในบัดดลที่เห็นประกาศการปิดเมืองอย่างนั้นระดับเจ๊จงยังคิดได้เลย
เห็นปัญหาเลยแหละ
ปิดเมืองอย่างนั้นนะกรุงเทพปริมณฑลนะคนว่างงานฉับพลันจะมากมายมหาศาล
ใช่เจ๊ก็เห็นปัญหา
จะดูแลคนพวกนี้อย่างไรคนพวกนี้จะมีชีวิตอยู่อย่างไร เย็นวันเดี๋ยว ตอนเที่ยงสุดท้ายซ้ำไปหลังจากที่ยืนยันละหลังจากที่ยืนยันรู้ข่าวมันมาเที่ยงของวันเสาร์รู้แล้วว่าเขาปิดเมือง
ใช่ค่ะ เออ ผู้ว่าแถลง ผู้ว่าแถลงไงผู้ว่าแถลง
เจ๊จงโพสต์ใน Facebook ด้วยข้อความว่า
สะท้อนข้อความดีค่ะในช่วงนี้คนที่ลำบากที่สุดคือคนหาเช้ากินค่ำที่ต้องจ่ายหนี้รายวันเจ๊เคยลำบากเคยเป็นหนี้มาก่อนเจ๊รู้ดีเจ๊เลยอยากจะวิงวอนขอให้เจ้าหนี้ทุกคนช่วยผ่อนการจ่ายออกไปสักเดือนเพราะตอนนี้มันทำมาหากินกันไม่ได้เลยผ่อนจ่ายไป1 เดือนก็เท่ากับต่อลมหายใจเจ๊อยากให้ทุกคนช่วยกันหาทางออกและรอดไปด้วยกันกระบอกเสียงเล็กๆรวมกันเยอะๆเราจะกลายเป็นโทรโข่งที่มีพลังเจ๊เชื่อแบบนั้นนะคะ
เจ๊ กราบหัวใจเจ๊จริงๆเจ๊
อืม
เจ๊สบายแล้วเจ๊รวยแล้ว
แต่เจเข้าใจความรู้สึกนี้
แต่ เจ๊ยังไม่ลืมความยากลำบากสมัยอย่างยากจน
ใช่
ดังนั้นในสถานการณ์ของบ้านของเมืองอย่างนี้เจ๊ออกมาโพสต์วิงวอนเจ้าหนี้โดยเฉพาะเจ้าหนี้นอกระบบ
เห็นภาพมาก
เห็นภาพจริงๆ
จากใจคนเคยจนมาก่อนถ้าพูดตรงๆเข้าใจความรู้สึกของคนแบบนี้
ขนาดเจ๊เห็นปัญหารัฐบาลเห็นปัญหาไหมแบงก์ชาติเห็นปัญหาไหมกระทรวงการคลังเห็นไหม
ต้องเห็นสิเขาเห็นกันหมดนี่
ผมฝันนะ เมื่อคืนนั่งคุยกับผู้ใหญ่หลายคน
ค่ะ
ผมฝัน ผู้ใหญ่ก็ฝัน เราก็แลกฝันกันก็ปรากฏว่าฝันตรงกัน
ฝันว่า
ฝันว่าได้เห็นภาพรัฐบาลฝันว่าได้เห็นภาพกระทรวงการคลังฝันว่าได้เห็นภาพแบงก์ชาติ นั่งหัวโต๊ะเรียกเจ้าสัวทั้งประเทศ
เรียกเจ้าสัวทั้งประเทศนะ
เรียก นายแบงค์ทั้งประเทศ ขอกันตรงๆไม่ให้ก็ต้องทุบ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ถูกต้องจะช่วยกันอย่างไรอย่างแรกประกาศพักชำระหนี้ทั้งแผ่นดิน ถ้าติดขัดที่กฎหมายแบงก์ชาติใช่ไหม
แบงก์ชาติก็ไปปลดล็อก
ออกพระราชกำหนดออกพระราชกำหนดชะลอการบังคับใช้ยกเว้นการบังคับใช้บางมาตรากฎหมายแบงก์ชาติเลย
แล้วก็ยกเว้นแบบชั่วคราวไงเฉพาะกิจได้
ในการตั้งกองทุนปล่อยกู้เสริมสภาพคล่องให้กับนายจ้างทั้งหลายเพื่อให้นายจ้างมีกำลังในการหล่อเลี้ยงลูกจ้างต่อไป
ไปดูแล
ติดขัดตรงไหนติดกฎแบงก์ชาติใช่ไหม
ค่ะไปทะลุทะลวงสิ
ออกพระราชกำหนด ยกเลิกหรืองดเว้นการบังคับใช้กฎหมายแบงก์ชาติบางมาตรา
กลไกมันถึงจะไปนะ
มันทำได้ มันทำได้มันมีทาง
กลไกมันถึงจะไปไง
ทำได้ก็แล้วแต่แหมเจ๊จงนะถามว่าเงินในการดูแลอย่างไรเมื่อคืนก็เสนอกันในวงนะบอกจะยากอะไรล่ะ
มีใช่ไหมมีข้อเสนอใช่ไหมว่าเงินมาจากไหน
ในงบประมาณปี63นะยังไม่ได้ใช้จ่ายใช่ไหม
ค่ะ ยังเลยรอก่อนเดือนหน้า
เอาละดีเลยยังไม่ได้ใช้จ่ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สั่งดึงงบดูแล สั่งดึงงบ
ส่วนไหนคะ
เดินทาง งบดูงาน
ดูงานต่างประเทศในประเทศ
งบ ไปต่างประเทศดึงกลับมาที่ส่วนกลางให้หมด
น่าจะได้เยอะนะ
เชื่อว่าปีหนึ่งเป็นหมื่นล้านทุกกระทรวงทบวงกรม
ค่ะ
หรือเอาอย่างที่คุณกรณ์ว่านะไม่สนใจอะ
10%
ทุกกระทรวงคุณต้องคืนงบ 10% มาที่ส่วนกลาง
ใช่เอามาดูแล
ถ้าใช้วิธีการของคุณกรณ์จะได้ถึง 330,000 ล้าน
โอ้อันนี้จะแก้ปัญหาได้มากพอสมควรนะคะ
<laughs>
มีคนช่วยเสนอกันเยอะแยะมากมายคิดอย่างไรคะรัฐบาลคะ
ครับ